คือนี่คือนครราชสีมาโคราชบ้านเองบ้านเกิดดิฉันเองที่รู้จักกันมาเกือบ 30 ปี
เกือบ 30ปีค่ะใช่
หนังตาเริ่มตกใต้ตาเริ่มหย่อนมันหมดไปแล้วไง
ลองส่งเทปนี้ให้คุณแม่ดู
feedback ทุกคนที่กลับมาก็คือบอกว่า
Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์พาดี้ในรายการนางฟ้าพาดี้ วันนี้นะคะ นางฟ้ามาติดปีกกันที่โคราช คือนี่คือนครราชสีมาโคราชบ้านเองบ้านเกิดดิฉันเอง ซึ่งครั้งนี้แบบตื่นเต้นมากเพราะว่ามาเปิดที่ย่าโม แต่ย่าโมไม่ว่าง คือวันนี้เขามีการแบบว่าเตรียมการอะไรไม่รู้ที่แบบเป็นพิธีที่แบบยิ่งใหญ่มาก มีคุณอาหารมากมาย ก็เลยมาเปิดรายการข้างหลังย่าโม ที่เราต้องมาเปิดรายการที่นี่ที่ประตูชุมพลนครราชสีมาที่ย่าวันนี้เป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแบบทำภารกิจทำสวยที่โคราชกับทุกคน เรื่องของเรื่องก็คือดิฉันเนี่ยเกิดและเจริญเติบโตที่โคราช และก็มีเพื่อนที่เกิดและเจริญเติบโตที่โคราชมาด้วยกัน และเพื่อนตอนเนี้ยก็คือเจริญเติบโตเป็นคุณหมอ และเมื่อวันก่อนดิฉันได้ทำการไปงานแต่งงานของเพื่อน และแม่เพื่อนอยากทำตา วันนี้เนี่ยนางฟ้านะคะ เลยจะมาเสกให้แม่เพื่อนมาทำตาที่คลินิกของเพื่อนที่โคราชก็เลยมาทำรายการวันนี้ค่ะทุกคน เราคุณป้าถามว่าอันนี้เป็นนกอะไร จริงๆก็คือเป็นนางฟ้าค่ะไม่ใช่นก สวัสดีค่ะว้าวมาที่คลินิกแล้วค่ะ และนี่คือเพื่อนของดิฉันคนนั้นที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ตัวเท่านี้
นี่ตัวอะไรคะ
คือเราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่กี่ปีแล้วอะคือ20อุ้ย 30
น่าจะเกินเกือบ 30ปีค่ะใช่ค่ะ
ที่รู้จักกันมาเกือบ 30 ปีคือต้องบอกเลยว่านี่คือมาเจอเพื่อนคือแบบมันสวยมาก
พอเจอเพื่อนอีกทีนึงเพื่อนก็มีปีกแล้วค่ะ
เป็นนางฟ้าซะแล้วคือแบบ คืองงมากเลยว่าคือแบบคือเมื่อกี้เพื่อนทักไม่อยู่เลยว่าคือแบบเฮ้ยแบบมันมีปีกคือมันคือรายการนางฟ้าพาดี้ไง
อ๋อโอเคค่ะ
ซึ่งวันนี้นางฟ้าพามาที่ Haru Clinic ซึ่งพูดเลยว่าเป็นคลินิกที่แบบดูยิ่งใหญ่อลังการมากอะเอ้ยคนเล่าก่อนคนนี้ชื่อหมอจิงนะคะเมื่อกี้จิงถามว่าต้องไปใส่เสื้อกาวหรือเปล่าว่าอันนี้รับบทเพื่อนก่อน
สวัสดีค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวพอเป็นหมอปุ๊บจะเป็นอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวนางฟ้าจะเสกให้มีเสื้อกาวค่ะ
และนี่เพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ ไม่ต้องปล่อยให้รอนานและนี่คือเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มายินดีเปิดคลินิกค่ะ
ทำไม
น่ารักไหมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เฮ้ย
คอนเทนต์ในคอนเทนต์
นี่ก็คือ congratulation ที่เพื่อนมาเปิดคลินิก ส่วนดิฉันก็คือมา congrat ด้วยกันมาถ่าย
มาสวย
นี่คืออะไรอ่ะ
เนี่ยแหละ ถูกต้องละ
ถูกต้องเป็นนางฟ้าตัวจริง คนนี้ชื่อโฟมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าสาวป้ายแดงแบบแดงสุดๆเรื่องทั้งหมดนี้เกิดที่งานแต่งของเธอ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะให้หมอได้พาทัวร์ก่อนนี่เหมือนมาทัวร์บ้าน
ให้ว่า เอาหมอไปไป
โอเคค่ะ
เพื่อนอะ
ไปไปไป
ได้ค่ะ
คือจะบอกว่าคลินิกสวยมากต้องขอรีวิวตามจริงก็คือเป็นคลินิกที่แบบมันเป็นสไตล์แบบสไตล์เขาเรียกว่าอะไรสไตล์อะไรสไตล์แบบมินิมอลเกาหลีเหรอ
มู ญี่ปุ่นไหมชื่อเขาฮารุเธอฮารุ
มูจิญี่ปุ่นดูเนี่ยดูแล้วนี่คือแล้วดูนี่คือดูนี่หมอจริงโหส สวยมากดูหมอซะหน่อยหมอสวยขนาดนี้ คนไข้จะไม่สวยได้ยังไงนี่โอ้ยคลินิกสวยมากทุกคน
สวยเลย นี่ สวัสดีค่ะ ก็อันนี้จะเป็นห้องแรกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องที่เอาไว้รับ
อุ้ยสวยอ่ะ
consult นะคะ แล้วก็จะมีเตียงที่เอาไว้แบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
จุบจิบได้
ทำอะไรเล็กๆน้อยๆอ๋อทำอะไรเล็กๆน้อยๆ
อย่างตัดไหมหรืออะไรอย่างนี้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องทรีทเมนต์นะคะเอาไว้ให้แบบว่าคนไข้สามารถ
โอ้ ทำทรีทเมนต์ต่างๆได้
นอนแล้วก็ฉีดนงฉีดหน้าได้นะคะ
สวยดูดีมากอ่ะ
แล้วก็ห้องนี้นะคะเป็นห้อง drip ค่ะ เผื่อจะมาเติมวิตามินผิวนะคะ
อุ้ยน่าสนมากอุ้ยฉันอยากทำสิ่งนี้ว้ายนี่อะไรคะเนี่ย
ให้ขาวใสได้ค่ะ ห้องนี้ไอน่าจะชอบนะคะ
สตูดิโอและ photograph หรือเปล่า คือยังไงอ๋อนี่คือไปทำอะไรเล่าสิคะหมอ
เอาไว้ถ่าย before after ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเราต้องจริงจังขนาดนี้เลยเหรอ
เราจริงจังมากกับเรื่องนี้นะคะ มันจะสามารถวนเป็นวงกลมได้นะคะอันนี้ก็จะวนออกมาอีกทางหนึ่ง
อ๋อ อ๋อโอ้ตายแล้วอ๋อเอาแล้วก็นี่คือเป็นโซนห้องผ่าตัด
ใช่นี่เป็นห้องผ่าตัดนะคะ
อ๋อ
ก็จะต้องแบบเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนชุดทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน เราก็จะไม่เข้าไปนะ เราจะแค่เปิดให้ดูเฉยๆค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้
จะเป็นห้องผ่าตัดแบบเต็มที่อยู่เด้อแบบเตียงกับไฟใช่
ว้าเต็มที่จริง ไม่ธรรมดา
ใช่เลยก็อันนี้เป็น ไอ้เครื่องที่เอาไว้สลายพุงด้วยความเย็นนะคะ
ว้ายเลิศมากค่ะ
ใช่ ก็คุณไอซ์สามารถมานั่งทำได้นะคะ
นั่งทำได
ใช่
้
สบายๆเล่นมือถือไปด้วยนะคะ
อ๋อไม่เจ็บ
ใช่ ไม่เจ็บขนาดนั้นค่ะ
ปังมากแล้วนี่ก็วนออกไปได้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถวนออกไปได้
อ๋อ โอ้ my god เจอทีมงานกว่า300ชีวิตกำลัง <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
ฉันโผล่มาที่นี่ได้ยังไง ฉันโผล่มาที่นี่ได้ยังไง โอ้ my god คลินิกนี้เป็นเขาวงกต
เอาละค่ะเข้าหมวดจริงจังเนื่องจากว่านี่ไม่เป็นรายการนางฟ้าพาดี้คุณแม่ทราบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้คุณแม่จะมาเจอนางฟ้าพาดี้ที่
ใช่แม่จะได้สวย
แม่ก็จะได้สวยคือแต่ว่าต้องบอกเลยว่านางฟ้าเนี่ยแบบว่าอยากให้พรแม่หลายข้อ นางฟ้าให้พรแม่ได้3ข้อ มีการให้พร3ข้อพรข้อแรกของแม่ที่อยากขอก็คือ
ขอให้แม่สวย ข้อที่หนึ่ง
สวยเหมือนสาว
สวยสวยเหมือนสาวๆเหมือนย้อนวัยกลับไป
สวยเหมือนสาวๆก็คือวันนี้เรามาที่ Haru Clinic เพราะแม่อยากสวยเหมือนสาวๆ
ใช่แล้ว คือแม่ด้วยอายุแม่ก็คือมัน55ย่าง56เนาะหนังตาเริ่มตกใต้ตาเริ่มหย่อน มันหมดไปแล้วไงมันไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว
ก็คือต้องเล่าก่อนว่าที่เรื่องราวมันมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยที่พรข้อนี้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าเราไปเจอกันที่งานแต่งโฟม
ใช่
เป็นลูกสาวค่ะ คือจริงๆอ่ะย้อนว่าจริงๆอ่ะเรื่องที่แม่อยากทำสวยอ่ะคือแม่บ่นกับเรามาประมาณเกือบ2 ปี คือเป็นคนหาข้อมูลแต่ว่าเป็นคนใจไม่กล้าแต่หาข้อมูลตลอดว่าทำยังไงดีแบบแม่หนังตาตก ก็ยังมีความกลัวแล้วก็ยังมีความเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วน่ากลัวทำให้หน้าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่เราคอยบิวมาตลอดว่าเฮ้ยแม่มันแบบเป็นเรื่องปกติที่
อืมอืม
สมัยเนี้ยทุกคนต้องทำแบบให้มันสวย อันเนี้ยขอสารภาพว่า ไม่รู้ตัวเลยว่าแม่แอบไปคุยกับจริง <laughs> แบบไป
แต่งงานอยู่เขาแต่งงานอยู่
ใช่แต่งงานอยู่
แต่งงานอยู่
นึกภาพว่า
แต่
แต่งงานอยู่แต่งงาน
เขากำลังแต่งงานอยู่
คือเอ๊ะแต่งงานเสร็จแม่บอกว่าแม่ตัดสินใจแล้วว่าจะทำแล้วนะ
อยู่
แบบเหมือนกับ
แต่งงานอยู่
อารมณ์แบบพูดเรื่องนี้มา2 ปีกรอกหูทุกคนแบบแม่ทำแม่ทำได้แม่ทำแต่คือแม่เจอจริงปุ๊บแม่บอกว่าแม่คุยเรียบร้อยแล้วจริงอธิบายวิธีการทำเรียบร้อยแล้วแบบแม่เจอนางฟ้าไอซ์พาร์ตี้แล้วแล้วบอกแม่มันถึงเวลาแล้ว
อ๋อจังหวะ
เออใช่
ใช่
เวลามันคือใช่
ใช่
แล้วก็ด้วยความที่แบบคุยกับจริงเราเหมือนแม่เข้าใจ process มากขึ้นว่าอ๋อมันคือวิธีทำแบบนี้นะ
อืมอืมอืม
มันทำแล้วออกมาเป็นแบบนี้แล้วมันก็ไม่น่ากลัวแม่ก็เลยเหมือนรู้สึกว่าโอเคงั้นวางใจที่จะทำ
อืม อืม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 
ด้วย
คือจริงๆการเลือกหมอก็สำคัญคือจริงๆอ่ะที่สำคัญที่สุดคือเลือกหมอแล้วก็เลือกคลินิกอันนี้พอเจอจริงที่แบบว่ารู้จักกันมาก็รู้สึกว่าเอ้ยแม่ก็เชื่อใจหมอจริง
ใช่ใช่ ใช่ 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 พอแม่ได้คุยกับจิ้งแบบเล่าถึงปัญหาให้จิ้งฟังปุ๊บจิ้งก็อธิบายกลับมาตอบกลับมาตอบกลับมาทำให้แม่รู้สึกมั่นใจในตัวจิ้ง
อืม อืม
แล้วก็มั่นใจในฝีมือจิ้ง
แล้วแม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนไหมคะ ไม่เคยเลย
แม่คือไม่เหมือนกับเคยแบบ
ไม่เคย เหมือนกับเคยนิดนิดนิดเดียว
อย่างเช่นแบบฉีดโบท็อกซ์กรุบกรุบแบบนิดเดียว
ฉีดโบท็อกซ์กรุบกริบกริบกรุบกรุบกริบกริบ
ไม่คือแค่จะบอกว่าจริงๆเพราะว่าใน
อืม
generation แม่จะเหมือนแบบ
อืม
สวยธรรมชาติ
สวยธรรมชาติการผ่าตัดมันคือเรื่องใหญ่แล้วกลัวถ้าเกิดเราไม่มั่นใจในหมอเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนกลัวไม่กล้าไง
อืม
แล้วอย่างแม่เตรียมใจไว้หรือยังเพราะเดี๋ยวแม่จะสวยขึ้นแบบอึ้งอ่ะ
เตรียมใจตั้งแต่วันที่คุยกับจิงแล้วคิดว่าจิงต้องทำให้แม่สวยแน่นอน
ใช่แต่ว่าแม่ เหมือนแม่มีการหารีวิวนะว่าคนที่เขาทำลักษณะเหมือนแม่ทำออกมาแล้วจะออกไปเป็นยังไง
อืม จะเป็นยังไงเป็นยังไงอ่า
คือเขารู้สึกอยากสวยแต่เขากลัวว่ามันจะสวยแล้วดูไม่ธรรมชาติหรือว่ามี
อืม อืมอืม
อืม
คนมาทักว่า
อืมอืมอืม
ใช่
ไปทำมาหรือเปล่า
อืม
ใช่
แบบทำไมดูแบบ
อืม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 
เขาเรียกตึงๆแบบนึงไหมแปลกๆอันนี้คือสิ่งที่คนวัยเนี้ยแบบรู้สึกกังวลนะแต่ว่าเราก็บอกเหมือนเราก็เปิดเคสที่จริงทำในคลินิกให้แม่ดูว่าเฮ้ยมันออกมาแล้วธรรมชาติ
ตึงๆแปลกๆหรือเปล่า เออ นี่มันคือลูกดีเด่นนะ
ถูกเราบิวนานมาก
คือเป็นแบบว่าเป็นลูกสาย support ก็รู้สึกว่าแบบแม่เอาเลยเหมือนเป็น
ท
feel แบบเหมือนเป็น feel เชียร์ลูกขึ้นเวทีนี้เป็นเชียร์แม่แบบแม่เอาเลยเหมือนแบบลูกแบบสาย
ำใช่
support สุดฤทธิ์
เขาก็บอกต้องมั่นใจในฝีมือหมอมั่นใจในจริงเขามั่นใจในตัวเพื่อนเขา
ใช่
ให้เขามั่นใจในตัวเพื่อนเหมือนกัน
แบบมั่นใจในตัวแบบจริงๆถึงแม้จริงไม่ใช่เพื่อนอะแต่ว่าวิธีการที่จริงอธิบายอะมันทำให้เราเหมือนแบบเอ้ยมั่นใจว่าหมอคนนี้ทำออกมาได้ดี
เออ อืม อืมอืมเข้าใจมั่นใจ
อ่ะและนี่ก็คือพรข้อหนึ่งของคุณแม่ก็คือว่าขอให้แม่สวย
ใช่แล้ว
อีกสองข้อที่ให้โจทย์เป็นการบ้านไปคุณแม่จะขอพรอะไรจากนางฟ้าพาดี้ดีคะ
จริงๆแม่จะขอเยอะแต่แม่เกรงใจนางฟ้านางฟ้าจะหาให้แม่ไม่ได้
คุณนางฟ้าจะหาให้แม่ไม่ได้
ไม่ได้งั้นไหนๆก็นางฟ้าพาแม่สวยแล้ว
อืม
นางฟ้าก็ต้องทำให้แม่ สวยหลังจากที่ทำแล้วคือมอบเครื่องสำอางดีๆให้แม่เอาไปใช้
อ๋อ
ใช่ คือแม่ประมาณว่าก็คือแบบเป็นคนชอบใช้เครื่องสำอางแต่ว่าความในการหาหรือว่ารู้ว่าเอ้ยอะไรเหมาะกับหน้าคือน้อย
อ๋
อืม
แม่รู้ว่าไหนๆก็คือกูรู
อ
beauty blogger ที่นี่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ก็คือขอหนึ่งเซตให้แม่
ขอหนึ่งเซตให้แม่
ที่เหมาะกับวัยเร็ว
เหมาะกับวัยแม่
โอ้ย นี่เดี๋ยวต้องขอเวลาไปเตรียมให้แม่เซตใหญ่
ไม่เป็นไร แม่รอได้นานแค่ไหนแม่ก็รอได้
ยังเหลืออีกหนึ่งข้อค่ะ
อีกหนึ่งข้อลูกสาวแม่คนเล็ก
อ้า
ติดตามหนูอยู่
ว้าย
แล้วก็ชอบชุดนอนของหนูมากว้าวแม่ก็เลยอยากจะขอชุดนอนให้ลูกสาวแม่
โอ้ยได้เลยค่ะแม่โอเคค่ะก็เป็นพรสามข้อของแม่
ได้เลย ใช่
นางฟ้ารับเรื่องเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็คือข้อแรก
ข้อแรกเอาข้อที่หนึ่งก่อน
เกิดขึ้นที่นี่เลย ที่นี่เลยค่ะ Haru Clinic เสริมสวยให้แม่เดี๋ยวเราไปพบกับหมอจิงกันเลยค่ะ
คลินิกที่พาแม่ไก่มาทำสวยสานฝันพรข้อหนึ่งให้เป็นจริงก็คือ Haru Clinic คลินิกศัลยกรรมครบวงจรในโคราชที่ดูแลทุกเคสและผ่าตัดโดยอาจารย์แพทย์ศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทาง ห้องผ่าตัดได้มาตรฐาน อุปกรณ์ครบครัน สโลแกนของที่นี่คือ ศูนย์ศัลยกรรมครบวงจร ผ่าตัดได้เหมือน Let me in เพราะมี specialist เยอะมากค่ะ ซึ่งทางคลินิกขอท้านะคะว่าเอาชื่อหมอเนี่ยไป search ในแพทยสภาได้เลย
และตอนนี้เราก็อยู่กับหมอจริงนะคะ <laughs> เอาละค่ะอันนี้เป็นช่วง consult กับคุณหมอพาคุณแม่มาทำสวยค่ะคุณแม่น่าจะเป็นช่วงตาแต่คือเหมือนแบบว่ารายละเอียดอย่างเงี้ยอยากให้หมอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุณแม่ควรทำอะไรยังไงตรงไหนดี
ค่ะ ก็ของคุณแม่ค่ะไอซ์ลองดูว่าตาคุณแม่คือมันตกลงมาบังตาดำค่อนข้างเยอะ
อ่า
อ่ะ คืออย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าแบบเป็นหนังตาตกบังรูม่านตาตรงกลางสีดำๆจะทำให้การมองเห็นเนี่ยลำบากเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องเข้าไปเย็บกล้ามเนื้อให้สั้นขึ้นหรือไม่ก็ตัดแล้วก็ทำเย็บใหม่อะค่ะให้กล้ามเนื้อมันสั้นลงให้มันเปิดเปลือกตาได้เยอะขึ้นไป
ซึ่งวันนี้คุณแม่คือใช่การทำตาสองชั้นป่ะไม่ใช่คือการ
คุณแม่มีชั้นตาอยู่แล้วจริงๆคือเป็นการเย็บกล้ามเนื้อแล้วก็ตัดหนังตาส่วนเกินออก
อ๋อคืออะไร อ่า อ๋อคือ
แค่นั้น
ไม่ได้คุณแม่ขอถามนิดนึง
ค่ะ
กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงกับหนังตาตกนี่มันอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันค่ะคุณแม่แต่ว่า
อันเดียวกันอ๋อ
บางคนน่ะคือเขาไม่ได้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่ว่าเหมือนพอเขาอายุเยอะขึ้นนะคะกล้ามเนื้อดึงหน้าผากมันไม่มีแรงแล้วด้านยิ่งด้านข้างมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วด้วยคือมันจะมีแค่ตรงแถวๆกลางๆแล้วพอออกไปด้านข้างมันจะไม่มีกล้ามเนื้อที่คอยดึงขึ้นตาเขาก็จะยิ่งตกบางคนก็เลยจะเห็นว่าเป็นหนังตาด้านข้างย้อยๆเหมือนหนังตาเกินน่ะเราก็มาตัดออกได้แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไปเย็บกล้ามเนื้อใช่
อืม
แต่ของคุณแม่คือมันตกจริง
อืมตกจริงตกจริง
<laughs> ใช่ ตกจริงก็คือต้องแก้ตรงนั้นเนาะ
อืมอืมอืม
ค่ะใช่
แล้วอย่างนี้อยากรู้ว่าสมมติคุณแม่สวยปั๊บปุ๊บอะมันจะอยู่ยงคงกระพันไปตราบนานเท่านานปะ
ก็จริงๆก็ทุกอย่างก็เสื่อมตามอายุหมายถึงว่าพอเราย้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะตัดหนังด้วยค่ะก็คือมันจะเป็นประมาณนี้
อืม
อืม
ก็คือจะตึงขึ้นประมาณนี้ดูตึงขึ้นแต่ว่าก็คือเมื่อเวลาผ่านไปแรงโน้มถ่วงสภาพคอลลาเจนที่มันลดลงอยู่แล้วในทุกๆวันอะไรเงี้ยมันก็จะดึงเริ่มดึงแต่ว่ามันก็เหมือนเราก็จะฟรึบย้อนวัยไปได้5-10 ปีแล้วก็เริ่มรันใหม่
คือจริงๆอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการทำศัลยกรรมที่ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยด้วยมันคือเพื่อเอาฟังก์ชันด้วยเนาะเพื่อ
ใช่ใช่อย่างของคุณแม่เนี่ยชัดเจนเลยว่าตาบนเนี่ยคือเพื่อฟังก์ชัน
เพื่อให้แบบใช้ชีวิตได้แบบว่าอย่างดีมากยิ่งขึ้นอ่ะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะใช่
อยากถามหมอเพิ่มเติมเรื่องการพักฟื้น
ค่ะ ค่ะ
ว่าอย่างนี้คือแบบว่ามันต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนานแค่ไหน
ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มหายช้ำเริ่มอะไรแล้วค่ะแต่ว่าหมอจะตัดไหมประมาณสัก5
อืม
วันอย่างเงี้ยไม่อยากเก็บไว้นานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอย
อืม
ใช่
แปลว่านี่มีรอยไหมแบบว่าจะมีคนรู้ไหมว่าแม่ทำอะไรมา
จะเห็นช่วงแรก
อ๋อเห็น
เพราะว่าคือเวลาลงแผลใต้ตาบนเนี่ยน่าจะไม่เห็นเพราะว่าตาบนเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในชั้นตา
แต่ตาล่างคือเอาไปเก็บไว้ตรงใต้ตรงนี้
ตาล่างเนี่ยจะลงแผลใต้ขนตาแล้วก็จะมาเก็บตรงหางตาตรงที่เป็นรอยตีนกาอยู่แล้วเนี่ยคุณแม่จะมีรอยตีนกาข้างล่างก็คือจะเป็นรอยฟึบไปกับรอยตีนกาเดิม
เก็บไปตรงไหนนะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันก็จะยังเห็นแผลอยู่แล้วถ้าตาล่างอะค่ะประมาณสัก2 อาทิตย์ก็น่าจะสนิทอยู่แต่ตาบนเนี่ยเวลาเราเย็บกล้ามเนื้อมันจะบวมนาน ค่ะคือถ้าไม่เย็บกล้ามเนื้อเนี่ยอาทิตย์เดียวก็โอเคแหละแต่ว่าพอเย็บกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะต้องเป็นเดือนประคบเย็นเยอะๆช่วงแบบ24-72
ประคบเย็น
ชั่วโมงแรกอย่างเงี้ยค่ะประคบเย็น
ประคบเป็นอย่างเดียว
ใช่ประคบเย็นจัดๆมันจะทำให้ไม่บวม
แล้ววันที่แบบสวยเข้าที่ประมาณ 1 เดือนหรือ2
อืม
เดือนหมอ
เอาชัวร์ๆก็ประมาณ2 เดือนเพราะว่าชั้นตาสมมติว่าถ้าเราเย็บกล้ามเนื้อมันบวมนานจริง
มันจะต้องให้มันแบบ
ใช่เพราะกล้ามเนื้ออย่างเวลาเราออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อเจ็บเงี้ยมันจะนานอันนี้ก็เหมือนกันพอเราไปยุ่งกับกล้ามเนื้อมันจะนาน
อืม อืม อืม
ใช่แต่ถ้าเกิดตัดแค่หนังมันจะแป๊บเดียวมันจะบวมแป๊บเดียวใช่
อืม
แล้วบางคนเขาบอกว่าเนี่ยทำมาอาหารงดของแสลง ใช่ไหมเกี่ยวไหม
<laughs> ก็คือจริงๆไข่เนี่ยไม่ได้งดนะคะไข่เนี่ยกินได้ไข่เนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะแต่ว่าของเค็มอ่ะอาจจะต้องงดเพราะเวลากินเค็มมันจะบวม
ของแซ่บ
ของแซ่บจริงๆกินได้แต่ว่าปลาร้าอาจจะต้องงดใช่
แล้วก็ปลาร้าก็อย่าเพิ่ม
แล้วก็พวกปลาร้าพวกของแสลง
อ่ะแล้วผลไม้ทั่วไปก็คือปกติเหมือนคน
กินได้ก็ล้างให้สะอาดแล้วก็กินได้ใช่ค่ะ
ปกติเลยไม่มีอะไรที่กิน แบบไม่ได้ห้ามน้ำเย็นอะไรก็ปกติเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่ได้ห้าม ใช่ค่ะ กินได้ค่ะใช่
ฝาก
โอเค
หมอจริง
ได้เลยค่ะคุณแม่ <laughs> ได้
ทำให้คุณแม่สวย
ฝากหมอจริง
เลยค่ะ
ฝากหมอจริง
ได้ค่ะ
จริงๆต้องมีโฟมมาจับมืออีกคนฝากหมอจริง
ฝากหมอจริง
คุยกับหมอจริงรู้สึกว่าแบบหมอจริงเก่งมากเลยอะรู้สึกว่าตอนนี้แบบต้องดูแล้วหน้าเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเพื่อนของเราจะเติบโตเป็นคุณหมอที่แบบมีคุณภาพได้ขนาดนี้ และเราก็อยู่กับแม่ไก่โฉมใหม่ค่ะ ทุกคนคือพูดเลยว่าแบบดูแบบเด็กลงจริงๆแต่ว่ายังคงแบบมีความเป็นตัวเองที่ไม่ดูแบบว่าโหหน้าแบบเปลี่ยนไปเลยคือหน้ายังเหมือนเดิมแต่แบบดูเด็กขึ้นคือจากวันนั้นถึงวันนี้นะคะระยะเวลาผ่านมา1 เดือนครึ่งขอย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่อยู่ในห้องผ่าตัดเลยเป็นยังไงบ้างคะ
วันเข้าห้องผ่าตัดรู้สึกตื่นเต้นกลัวทำออกมาแล้วไม่สวย
อ๋อกลัว <laughs> มันไม่สวย
กลัวทำมาไม่สวยพอเข้าไปในห้องผ่าตัดก็รู้พอเห็นหมอเห็นทุกคนก็รู้สึกอุ่นใจ
อ่า
คิดในใจว่าฉันต้องสวยฉันต้องสวย
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งได้ข่าวมาว่าหมอมีแบบแวะพักให้แม่มาเดินเล่นด้วย
ใช่หมอผ่าคุณแม่ชิลมากคือหมายถึงว่าพอผ่าปุ๊บคุณแม่ออกมาทานน้ำไหมคะเข้าห้องน้ำไหมคะแม่บอกแม่ไม่
ก็คือแบบชิลๆ
ชิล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 
โอเคแล้วทันทีหลังจากที่ออกมาจากห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่พอแบบเห็นกระจก
ตกใจ เพราะว่าของคุณแม่เนี่ยทำทั้งตาบนตาล่าง
อืม
มันก็เลยรู้สึกจะบวมบวมเขียวเยอะช้ำเยอะปรากฏว่าพอผ่านไปสักวันที่2แผลเริ่มยุบพอ7
อืม
วันก็ ยุบเข้าที่
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเข้าใจแม่ไก่เลยเพราะแบบว่าคนที่แบบไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยอ่ะแล้วจังหวะแรกที่เห็นหน้าแบบโอ้ my god แบบนี่คืออะไรซึ่งจริงๆอันนี้ต้องแบบว่าค่อยๆรอมันยุบรอมันหายเขียวรอมันหายบวมก็คือแค่7
ใช่
วันพอเห็นทรงความสวยมาละ
ใช่พอประมาณ7 วันเนี่ยคือยุบเลยยุบเลยทรงความสวยคือมาเลยทุกคน
ทรงความสวย
ลงความเห็นว่าคือคุณแม่ยุบเร็วมาก แล้วก็คุณหมอจริงก็แผลนี่เนียนกริบแบบแทบมองไม่เห็นแผลเย็บเลย
ได้ข่าวมาว่ามีการแบบว่ารีแคมเปญนัดหมอไปเจอครบรอบ1 เดือนก็ต้องมีการเอาตรวจ
ใช่
check up ว่าหน้าเป็นอะไรไงเรื่องเป็นไงคะแม่ไก่
ใช่ใช่ ก็พอ1 เดือนผ่านไปคุณหมอจริงก็ขอดูหน้าคุณแม่พอคุณหมอให้เขาบอกเดี๋ยวคุณหมอจะเติมไขมันให้คุณแม่นิดนึง ไขมันเนี่ยคืออยู่ในแผนครั้งแรกแล้วแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะเติมได้เพราะว่าหน้าแม่ผ่านการผ่าตัดมา
อ๋อต้องรอให้แบบเหมือนแบบเข้าที่เข้าทางก่อน
ต้องรอให้แผลเข้าทางนิดนึง
เดี๋ยวเติมไขมันเข้าไปมากน้อยหมอกะไม่ถูกค่ะต้องรอให้มันยุบตัวก่อน
ใช่ ใช่ พอ 1 เดือนผ่านไปคุณหมอก็เอาไขมันจากตัวคุณแม่มาฉีดเข้าที่ใต้ตา
อ๋อ
คุณแม่ให้เติมเต็มร่องลึก
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดดูจากภาพอะคือตอนแรกมันจะเหมือนมีเป็นเหมือนเป็น feel เหมือนกระเปาะกระเปาะไหมเหมือนเป็นแบบว่า
ใช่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 
ร่องแล้วก็เหมือนแบบตรงข้างล่างมันจะไม่เรียบเนียนแต่เนี่ยก็คือเติมเข้าไปแล้วมันก็คือแบบเรียบเนียนไปเลย
ใช่ ใช่มันก็อิ่มฟูขึ้นมา
แล้วคือไม่ได้มีอะไรแปลกปลอมเข้าไปเพราะไม่ใช่ฟิลเลอร์เป็นเหมือนไขมันของเรา
ไม่มี ใช่ ใช่เพราะเป็นไขมันจากตัวคุณแม่เองจะไม่อันตรายไม่เหมือนฟิลเลอร์
นวัตกรรมมาก โทษนะคะไขมันตรงไหนเหรอคะ
ไขมันจากตรงหน้าท้องค่ะ
แล้วตอนดูดออกไปเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
แล้วแม่ผอมลงไหมคะ
นิดเดียวนิดหนึ่ง <laughs> ไม่ผอม
แบบตั้งสตินั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังแล้วไขมันอะคืออันนี้แบบว่าไม่เคยเห็นเลยตอนแบบฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ปึ้งขึ้นมาเลยไหมคะแม่
ใช่พอฉีดไปปุ๊บมันจะครึ่งปึ้งขึ้นมาเลยแต่เวลามันปึ้งขึ้นมาเนี่ยมันหน้ามันจะออก over นิดๆเพราะไขมันมันจะ
บวมๆนิดนึง
บวมๆนิดบวมนิดนึงเหมือนบวมน้ำใช้เวลาประมาณ7 วัน
อ๋อ7วันเหมือนอีก7 วันอีกแล้ว
ไม่ 7 วัน ประมาณวันที่2ที่3ไขมันก็จะเริ่มสลายสลายสลายไปเรื่อยๆมันจะกลืนเข้าไปกับหน้าคุณแม่
อ๋อ ก็คือแบบ2-3 วันเริ่มเข้าที่
ใช่ใช่กลืนไปเรื่อยๆด้วยอายุคุณแม่อ่ะ56
56
คอลลาเจนที่หน้ามันก็จะหมดไป
อ่า
คุณหมอจิ้งมีตัวใหม่มาแนะนำสเกลต้า
คือหมอจริงเนี่ยไม่ได้ว่าทำแค่ตาแล้วคือเห็นหน้าสักพักรู้สึกแบบแม่คะคอลลาเจนแม่เริ่มขดหายนะคะ
อ่ะ
หมอจริงแนะนำให้ทำสคาลต้า
ใช่ใช่สเกลต้าเพื่อเติมเต็มคอลลาเจนใต้ผิว
เออ
หน้าให้คุณแม่
เออ
พอฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยสเกลต้ามันจะช่วยให้ร่องตีนการ่องน้ำหมาก
เออ
ตื้นขึ้น
เออ
เป็นการเพิ่มคอลลาเจน
ก็คือแบบว่าเติมคอลลาเจนเข้าไป
เติมคอลลาเจนเข้าไป
ซึ่งแม่ก็คือจัดสคาลต้าไปแล้วถึง2 ครั้งด้วยกัน
สองครั้งสองครั้งด้วยกัน
โทษนะคะพอเข้าคลินิกครั้งแรกปุ๊บคนนั้นแหละ
เติมไขมันจะเข้าตาดีมาเลยแม่คือแม่เปิดใจสุดๆ
เปิดใจสุดๆเปิดใจสุดๆเปิดใจสุดๆคุณแม่อยากสวย
จริงๆเองว่าอยู่ที่หมอด้วยคือสมมติว่าเราเจอหมอที่เรารู้สึกแบบเราเชื่อมือเชื่อใจเขาแล้วอะแล้วเหมือนว่าหลังจากนี้หมอเนี่ยอะไรจัดมาเลยค่ะหมอใส่มาเลยเต็มที่
ใช่ค่ะ แล้วคุณแม่ก็เชื่อใจหมอจริงเพราะว่าถ้าคิดว่าถ้าหมอจริงแนะนำหมอจริงต้องเลือกสิ่งที่ดีสุดให้คุณแม่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้แต่คุณแม่ต้องการขนาดนี้พอ
อ๋อจริงๆโทษนะคะอยากรู้ว่าหมอจริงเขาแนะนำให้ทำอะไรอีกเหรอคะ
หมอจริงนะคะแนะนำให้คุณแม่ดึงหน้าเลยค่ะ คุณแม่ก็บอกใจเย็นๆก่อนค่ะ
จริงรอฉันแก่นะเธอได้ดึงฉันแน่ <laughs> มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมคะคุณลูกสาว
คิดว่าตรงตามบีฟมากๆแม่มีการส่งรูปมาให้รีวิวเกือบทุกวัน
เอาเดี๋ยวคุณแม่ขอเสริมนิดนึงใครที่คิดจะทำศัลยกรรมก็ติดต่อหมอจริงเลยเพราะว่าหมอจริงเนี่ยเป็นหมอที่แบบใจดี ดูแลคุณแม่ดูแลดีถามทุกวันเลยว่าอาการเป็นยังไงมั่งคะมีตรงไหนแก้ไข
ดูแลดี
feedback ทุกคนที่กลับมาก็คือบอกว่าเธอตาแบวมากเลยอะ
ตาแบว
ทุกคนบอกเธอตาแบวมาก
ชอบคำว่าตาแบว
ตาแบวแล้วก็
แบบไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์
ใช่เหมือนเธอตาแบวเมื่อก่อนอะตาตรงเนี้ยเธอจะตก
ตาจะไม่แบว
ตาจะไม่แบวแต่ว่าตอนนี้ถ่ายรูปมาตาเธอคือใสแล้วก็แบบแบวอะวิ้งอะ
อุ้ย ฉันชอบคำนี้ตาแบวคือต้องบอกเลยว่าเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนแบบว่านางฟ้าพาดี้ที่ผู้โชคดีอะอายุเยอะที่สุดเนี่ยคือจะบอกเลยว่าจริงๆอะมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่มี
ใช่แบบ ใช่ ใช่
generation นะคือจริงๆความสวยมันไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นแบบวัยรุ่นหรือวัยเด็กหรือแบบวัย generation นี้ลงไปหรืออะไรถึงจะทำได้แต่จริงๆคือรุ่นแม่ก็สามารถจะสวยได้และมันไม่จำเป็นต้องแบบสวยปลอมอ่ะอันนี้คือมันเป็นสวยที่แบบยังสมวัยรู้สึกว่าเนี้ยอยากให้เทปเนี้ยเหมือนแบบส่งให้คุณแม่ดูก็ได้หรือแบบว่าใครที่แบบว่ามีคุณแม่ที่แบบแม่ที่ฉันจำได้มันไม่ใช่แบบนี้นึกออกไหมแม่ที่ฉันจำได้มีชีแบบนี้อะไรเงี้ยลองส่งเทปนี้ให้คุณแม่ดูเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
เออสวยธรรมชาติ อืม อ่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
คนแรกที่ดูคือคุณกาญจนาก่อนเลย <laughs> คุณกาญจนาเดี๋ยวดิฉันจะส่งอันนี้ให้คุณดูนะคะว่าเราสามารถทำได้และไม่ได้ดูปลอมจนเกินไปค่ะมา ทีนี้มีพรอีก2ข้อค่ะคุณแม่ แม่จำได้ไหมว่าแม่ขอพรอะไร
จำได้สิคะทำไมแม่จะจำไม่ได้จำได
เฮ้ยแม่ความจำดีอ่ะ
้จำได้ทุกอย่างว่าขออะไรไป อ่ะข้อสองใช่ไหมขอ skincare มาจัดให้แม่สวยๆให้แต่งให้สวยกว่าเดิม
แม่สวยๆได้เลย อันนี้ก็ยอมได้
ยำได้
และข้อ3
ข้อที่สามชุดนอนลูกสาวเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณไอซ์เอง
ถูกต้องคือต้องบอกเลยว่าจริงๆพรที่แม่ขอนี่ค่อนข้างที่จัดให้ง่ายเพราะว่าเราเองก็เป็นเจ้าของกจกเจ้าของกิจการ
ถูกต้อง เจ้าของกิจการ
ชุดนอนเราก็มีคืออันนี้
ใช่แล้ว
มอบชุดนอนให้กับน้องเฟรม
อ่ะไปให้คุณลูกสาวใช่ใช่ค่ะ
น้องเฟรมใช่ไหม น้องโฟมน้องโฟมไม่เขาซื้ออ๋อน้องลูกสาวเขาคือเธอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่
ลูกสาวเขาคือคนนี้เหรอะคะ
ใช่แล้ว
นี่ฉันคิดมาตลอดว่าคือน้องเฟรมนี่คือให้เธอเหรออาจจะเฟรมหรือโฟมก็คือมี2ชุดลองไปตบตีกันดูในบ้านดูนะคะ
อ่ะไปตบตีกันเอง
เอ้ยอันนี้ก็จะหาซื้อยากแล้วคอลเลกชันนี้หาซื้อไม่ได้อีกต่อไป
อ่ะ
พอเขาให้เจอ limited edition
ขายเลยค่ะขายของ
นี่ค่ะอันนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นชุดนอนนะคะของ Happy Sunday ก็คือหมดแล้วคือหมดเลยอันนี้คือหาซื้อไม่ได้อีกแล้วค่ะแม่อันนี้ต้องเป็นนางฟ้ามอบให้เท่านั้นนะคะ2อันให้ลูกแม่2คนเนาะ
อ่าฮะ
เราก็เสริมสวยให้แม่ค่ะนี่เลยอุ๊ยอันนี้แม่รู้หรือเปล่าว่าหนูเป็นเจ้าของกิจการเนี้ยเจ้าของกิจการสกินแคร์ที่ชื่อว่ามิยอนเนี่ย
อันนี้ อันนี้ไม่รู้
อันนี้ต้องบอกเลยว่า
กระซิบเลยนะไม่รู้เลย
ถ้าแม่ใช้แล้วอะแม่จะอึ้งพอดีมาก คืออันเนี้ยหมอจริงเขาทำหน้าแม่ดียังไง skincare นี่คือดูแลหน้าแม่ดีแบบอย่างนั้นเลย
โอเคโอเค
คืออันนี้นะคะด้านในเนี่ยมี 4 อย่างด้วยกัน
คือ
อันนี้คือเป็น cleansing gel ล้างหน้า
ล้างหน้า
ล้างหน้าเช็ดเครื่องสำอางให้แม่ให้เสร็จก่อนแล้วแม่ก็ล้างได้ด้วยอันนี้เสร็จปุ๊บโทนเนอร์แม่ต้องไม่เคยใช้โทนเนอร์ในแม่ใช้โทนเนอร์มา
อ่ะ โอเค โอเค ใช้มั่งไม่ใช้มั่งแล้วแต่
อันนี้ easy เป็นแบบระบบฉีด เสร็จปุ๊บทา skincare อันนี้เป็นแบบ everyday serum ชื่อก็บอกอยู่ว่าคือแม่ใช้ทุกวันเลยหน้าแม่จะใสปริงแล้วก็ชุ่มชื้น ส่วนอันนี้สำหรับคนที่แบบมีปัญหาสิว แม่อาจจะให้ลูกสาวคนไหนที่ยังเป็นสิวอยู่อะไรต่างๆเงี้ยแม่ก็มอบให้ลูกสาวได้นี่ก็คือมอบให้แม่นะคะทั้งเซตเลยของมิยอนเน่
โอเค อ่า
จริงๆ อยากให้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างอะเป็น sleeping mask sleeping mask ที่มอบให้แม่ด้วยเนี่ยใช้ตอนกลางคืน หน้าแม่จะชุ่มชื้นมากตื่นเช้ามันหน้าเด้งเลย โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะแม่ เนื่องจากแม่ไปทำดวงตามาให้ใสปิ๊งอันนี้ไอขออนุญาตมอบให้คือมันเป็นแบบเซตตาอันนี้มีทั้งอายไลเนอร์มาสคาร่าตาวิ้งที่เขียนคิ้วทุกอย่างครบเซตแต่งเติมเสริมเข้าไปนิดนึงแบบแบวกรุบเลย ตาดา
จ้า
ขออนุญาตมอบให้แม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เย้
ขอบคุณนางฟ้าพาดี้ที่พาคุณแม่ไปสวย
ค่ะ
ขอบคุณมากๆได้ทำกับคุณหมอที่แม่มั่นใจ ได้ทำแล้วเราก็สบายใจ
ดีใจมากเลยค่ะแม่จริงๆต้องขอบคุณหมอจิงด้วย
ดีใจ อ่าใช่
หมอจิง Haru Clinic โคราชคืออันนี้บอกเลยว่าอยู่ที่โคราชคือถ้าเกิดว่าใครอยากสวยเนี่ยต้องไปที่
ใช่
Haru Clinic ที่โคราชเคยพูดเลยว่ากล้ารับประกันในฐานะที่เป็นเพื่อนกับจิงมาคือจิงแบบทำดีมากๆจริงๆคือหมอจิงแบบ
ใช่
เลิศไม่รู้จะเชยชมยังไงดีจริงเธอเก่งเหลือเกินนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้หมอจิงเขามีของฝากมาด้วยเขาบอกว่าหากใครรับชมคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากทำศัลยกรรมตรงไหนก็ได้หมอจิงมี voucher ให้ 1,000 บาทเพื่อไปทำหัตถการสิ่งนี้ปุ๊บขึ้นชื่อสิ่งนี้ไปเลยนะคะเพื่อแบบเพิ่มเข้าไปเสริมเข้าไป add on ความสวยเข้าไปที่ Haru Clinic ค่ะ สำหรับวันนี้ก็คิดว่านางฟ้าพาดี้ได้เสพความสวยให้กับแม่ไก่แล้วก็ให้พรอีก2ข้อเรียบร้อยก็หวังว่าแม่ไก่จะมีความสุขนะคะ
นี้ มีความสุขที่สุดขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะแม่ไก่ดีใจค่ะที่แม่ไก่สวยขึ้นแล้วก็
ดีใจ
happy มากๆก็สำหรับวันนี้นางฟ้าพาดี้ไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่เทปหน้านะคะจะพาใครไปทำสวยที่ไหนติดตามชมกันได้คราวนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะ